เมียโจรตอนที่52ปอมพบ แทบจะสำลักความสุขตายพอๆกับขุน พรุ่งนี้ก็เป็นวันที่ขุนจะต้องจากกับเขาแล้ว ขุนดูเศร้าไปถนัดตา อะไรไม่อยากกลับเหรอ ถ้ายังไงอยู่ต่อดีไหม ถ้าอยู่ต่อแล้วเรื่องของเราล่ะมันจะช้าลงใช่ไหมล่ะ ไม่เอาหรอก ยังไงนายก็รีบๆหน่อยแล้วกันจะปล่อยให้ฉันรอนานล่ะ เข้าใจไหม ถ้ายังไงวันนี้ฉันจะพาไปเที่ยวอยากไปไหนล่ะ ไปไหนก็ได้ที่นายอยากพาไป เฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ในหมู่บ้านนี้ไม่เห็นมีไหนท่าเที่ยวเลย มีแต่ในป่า ฉันใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ที่นั่น ก็ไปที่นั่นสิ มีนายอยู่ที่ไหนฉันก็มีความสุขเท่านั้นแหละ แต่มันจะเหนื่อยนะ ถ้าเหนื่อย นายก็แบกฉันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ ทั้งสองคนเข้าไปในป่า ชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆปองภพ ไม่ลืมที่จะเก็บดอกไม้ให้กับขุน ทำให้ขุนเอียงอาย ต่อให้เป็นบุรุษหรือสตรีก็ชื่นชอบดอกไม้กันทั้งนั้น เมื่อยหรือยังพักสักหน่อยดีไหม นั่งตรงนี้นะเดี๋ยวจะไปหาผลไม้และน้ำมาให้ นี่ รีบไปรีบมานะ ขุนยิ้มไม่อาย ทำไมล่ะเป็นห่วงเหรอ เปล่า ไปนานแล้วคิดถึงอ่ะ มันก็น่ารักอย่างนี้ไง จะห่างไปไหนได้นานๆเล่า เดี๋ยวมา ป้องพบยิบตาก่อนที่จะเดินไป ขุนนั่งรอเขาพักใหญ่ๆได้ยินเสียงคำรามของเสือ เขาก็ไม่รอช้ารีบปีนขึ้นต้นไม้อย่างว่องไว จนกระทั่งเห็นปองภพ ยืนอยู่ใต้ต้นไม้แต่ปองภพดูเหมือนจะรู้ว่าเขาอยู่บนนั้น ขุนลงมา เมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงเสือ มันไปแล้วลงมา จะบอกยังไงดีล่ะ ไอตอนขึ้นมันขึ้นได้ อีตอนลงสาวว่ามันจะสูง นี่เราเป็นนักรบหรือเปล่าเนี่ย ก็เป็นอยู่นะแต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับการปีนต้นไม้นี่ อย่างนั้นก็กระโดดลงมาจะรับ อะไรนะจะให้โดดเหรอ แล้วถ้ารับพลาดล่ะ จะมีผัวคนไหนเนี่ยที่รับเมียพลาดกัน ก็มียืนด่านไปอ่ะ ผัวที่เบื่อเมียแล้วไง แต่ผัวคนนี้ยังไม่เบื่อเมียนี่ พูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง อีกหน่อยนายก็จะเบื่อฉันใช่ไหม ไม่ใช่ซะหน่อย อย่าเพิ่งคิดอะไรตอนนี้ได้ไหม ลงมา รับรองว่าจะรับให้ได้ ใครจะให้เมียเจ็บกัน ก็ได้ ขุนตั้งท่า แล้วกระโดดลงมา ปองภพรับได้พอดี ขุน จุ๊บแก้มปองภพเป็นการขอบคุณ มันไม่พอหรอกมั้ง แค่จุ๊บแก้ม มันต้อง บ้า นี่ในป่านะ ก็ไม่ได้ทำอะไรถึงขั้นนั้นซะหน่อย แค่จูบเอง จูบเหรอ ขุนพยักหน้า เขาจูบกันอย่างดูดดื่ม ท่ามกลาง ป่าเขาลำเนาไพร ส่วนทางด้านดรีม ตอนนี้ เขากับโอมานรู้สึกว่า จะเข้าใจกันและรู้จักกันมากขึ้น โอมานยังมาหาเขาที่ห้องทุกๆคืน โดยที่ไม่ให้ใครรู้ อยู่กับเพียงกับเป็นห้องของตัวเอง นี่แล้วหนังสือพวกนี้ นายไม่คิดจะเอาไปคืนเลยเหรอ นายให้ฉันใช่ไหม มันเป็นหนังสือโบราณ อีกอย่างหนึ่งอะ หนังสือนี่มันมีเจ้าของ คืนมันไม่อยู่ที่ฉัน อยู่ที่ใคร อีกหน่อยเจ้าของเขาก็มาเอาคืนไปอยู่ดีแหละ จริงเหรอ แต่หนังสือพวกนี้ ฉันเจอในห้องสมุดของมหาลัย ที่มันไม่มีใครสนใจเลยนะ นายพูดกับว่าเหมือนมันถูกขโมยมาอย่างนั้นแหละ ไม่รู้เหมือนกันนะ ฉันเคยได้ยินว่ามันสูญหายไป เล่มหนึ่งที่ฉันครอบครองอยู่ มันเป็นเพราะว่าความบังเอิญ มันเป็นของที่เราต้องเก็บรักษาเอาไว้ เพื่อเจ้าของจะได้มาเอาคืน แสดงว่า เจ้าของต้องมาเอาหนังสือพวกนี้คืนไปแน่ๆ ทำไมนายถึงเชื่ออย่างนั้นล่ะ ไม่รู้สิ เคยได้ยินคนเล่าว่าหนังสือนี่มันมีเจ้าของ ถูกนำออกมาจากวิหารอะไรสักอย่างนึงแหละ ซึ่งฉันก็ไม่รู้หรอก รู้แค่นั้น มันมีอยู่5เล่ม ที่ดีมี3เล่ม ที่ฉัน1เล่ม และอีกเล่มหนึ่งเป็นหนังสือปกใหญ่ โอ้ น่าสนใจชะมัดเลย แค่3เล่มนี้ ฉันก็ใช้เวลาอ่านแทบแย่ กว่าจะเข้าใจ ไม่น่าล่ะ ดรีมถึงได้เก่งนัก มันก็รวมๆกันนั่นแหละ แต่ตำราสมุนไพรพวกนี้ มันมีฤทธิ์แปลกๆ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ มันก็เทียบเท่ากับ การทดลองของหมอโลม มันคล้ายๆกัน เพียงแต่ว่าวิธีการที่เอามามันต่างกันเท่านั้นเอง จริงเหรอ ช่างน่าสนใจจริงๆ แต่ว่าจะอ่านอีกนานไหม มานอนได้แล้ว นอนคนเดียวนอนไม่หลับ บ้าจริง แล้วเมื่อก่อนนี้นายนอนยังไงเนี่ย ก็เมื่อก่อนนี้มันก็เมื่อก่อนนี้สิ ตอนนี้มีแฟนแล้วก็ต้องนอนข้างแฟน แล้วคืนนี้ จะพูดอะไรเนี่ย นอนอย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ไม่มีจนกว่าจะถึงเวลา ถึงเวลาอะไร ก็ถึงเวลาที่ฉันพร้อมไง เมื่อไหร่จะพร้อม อยากเดี่ยวๆแบบคืนนั้นอีกอะ ที่เราอยู่ในป่าด้วยกัน คืนนั้นมันดีมากเลย ดีมว่าไหม นายพูดอะไรบ้าๆอย่างนี้เนี่ย พูดไม่รู้จักอายมาก เราทำอะไรอย่างนั้นน่ะ ในป่าในเขา มันถูกช่องที่ไหนเล่า จะเป็นอะไรไป ถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ตัว แต่เราก็มีความสุขไม่ใช่เหรอ แล้วมันทำให้เรารู้ใจกันละกัน นายเนี่ย เห็นก็ได้ชะมัดเลย ทึกทักก็เองไปหมดอ่ะ แต่ว่าไม่จริง ชอบผัวโหด ผัวเป็นโจรก็ไม่บอก อ้อไม่เสียแรง ที่ไปแย่งชิงมากับไอ้ชาวี ไม่อยากจะคิดเลย ถ้าไอ้ชาวีได้หมอดีมไป หมอดีมก็คงจะเป็นเมียมันอีก นี่ เห็นฉันเป็นคนยังไงเนี่ย ฉันจะง่ายไปกับทุกคนเลยหรือไง ขอโทษ ขอโทษ หมอดีมไม่เคยง่ายกับใครอยู่แล้ว เฮ้ย ขนาดแฟนตัวเอง ยังมีอะไร ครั้งเดียวเอง ก็รอหน่อยสิ อีกอย่างหนึ่งฉันก็คอยเปิดโอกาสให้นาย ชิมฉันแล้ว นายทำพลาดเอง ทำพลาดที่ไหน ไอ้อดัมขัดจังหวะต่างหากหรอก ขอแก้ตัวก็ไม่ยอม ใจร้ายชะมัด รอหน่อยละกัน นะ ฉันยังไม่พร้อมจริงๆอะ คือ ทำไมถึงยังไม่พร้อม ต้องรออะไรอีก ก็ร่างกายฉันไม่แข็งแรง แล้วนายก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่หรืออะไรใหญ่กันแน่ พูดตรงๆก็ได้ ตัวใหญ่ นายนี่ พูดอะไรบ้าๆ ฉันนอนแล้ว มานอนใกล้ๆกันหน่อย ขยับมานะ จะขยับมาหรือว่าจะให้ขยับหาเอง ฉันขยับไปหานายก็ได้ ดีมขยับมาหาโอมาน โอมานก็กอด จนใบหน้าของดีมซบลงบนอกของเขา นี่ นายไม่เมื่อยหรือไง ไม่เมื่อยหรอก ตัวดีมหอมหอม ดีม หืม ยืมอย่าเปิดเผยผิวขาวๆอย่างนี้ให้ใครเห็นเลยนะ อ้าว นายไม่อยากเห็นแบบนี้ฉันตลอดเวลาหรอ อีกหน่อยคนเขาก็ต้องรู้กัน ไม่หรอก ไม่ว่าดีมจะขาวหรือจะดำ ฉันก็รักทั้งนั้น ฉันไม่อยากให้ใครเห็นแบบนั้น ไม่อยากให้ใครจ้องมองดีมผิวขาวๆของดีมนี่ อ้าว แสดงว่าผิวดำๆมองได้หรอ มันก็หวง แต่ถ้าขาวอ่ะ คนมันก็จะให้ความสนใจเยอะใช่ไหมล่ะ แค่ดำนี่ก็ไม่รู้ว่า มีคนมาชอบอีกคนแล้ว ใครจะมาชอบฉันกัน ก็บาลีไงล่ะ ไม่มั้ง อย่าเลย หมอดีมก็ชอบบาลีเหมือนกัน โอมานพูดตรงๆ ความรู้สึกที่เก็บเอาไว้ เขาพูดออกมา ฉันขอโทษ ฉันก็คิดว่าฉันเคยชอบบาลีจริงๆ เพราะเขาเป็นผู้ชายที่อบอุ่น แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ชอบที่เขาเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นเท่านั้น ไม่ได้ชอบแบบแฟน แล้วไอ้ชาวีล่ะ มันเคยจับไม้จับมือ หรือไม่กระจูบหรือเปล่า ตอนที่มันจับไป ไม่มี แต่มันก็อยากได้หมอดีมเป็นเมียใช่ไหมล่ะ ฉันจะไปรู้เรื่องนั้นได้ยังไงเล่า นี่ นายจะหาเรื่องฉันทำไมเนี่ย ฉันก็ยอมเป็นแฟนนายอยู่แล้ว อีกอย่างหนึ่ง ฉันก็คงรักใครไม่ได้หรอก ก็ดี ก็ลองไปรักดูสิ คราวนี้แหละ ได้บรรลัยกันมั่ง อะไรของนายเนี่ย อยู่ดีๆก็โมโหซะอย่างนั้นแหละ ก็มันน่าโมโหไหมล่ะ แค่คิดว่าดีมจะไปมีคนอื่น ก็หงุดหงิดชะมัด นอนเถอะนะ พอดีมอ้อนเขาก็ใจอ่อน ทั้งสองนอนกอดกันทั้งคืน ส่วนทางด้านอดัมนอนไม่หลับ คิดถึงเรื่องราวของเขากับชาวี และสมน้ำหน้าตัวเอง ความจริงชาวีก็ไม่ผิด เพราะเขาเองก็ทำร้ายชาวีเหมือนกัน หนีมากับบาลี เฮ้ย ความเครียดแค้นระหว่างสองหมู่บ้าน มันจะลงเอยและสิ้นสุดเมื่อไหร่ และเขาล่ะ จะเดินหน้าต่อไปยังไง ไม่รู้จริงๆ ว่าจะทำยังไงกับชีวิตดี มันรู้สึกหดหู่ไปหมด ภายนอกเขายังคงยิ้มแย้มแจ่มใส ปกปิดทุกอย่างเพื่อไม่ให้คนอื่นรู้ ว่าเขากับชาวีเริ่มมีใจให้กัน รวมถึงการกระทำแปลกๆของบาลีที่ได้ทำกับเขาในช่วงนี้ เขายังคงแกล้งทำเป็นไม่รู้ เรื่องไปก่อน ไม่รู้ว่าควรทำยังไงกับต่อชีวิตดี อดัมเองไม่คิดไม่ฝันว่าเขาต้องมาเจอเรื่องที่หนักใจเช่นนี้ มันเจ็บปวดใจไม่น้อย เมื่อถูกคนรักของตัวเอง คนที่เราชอบข่มเหงเอาแบบนั้นยังโหดร้ายที่สุด ถึงรู้ว่าเขาจะแค้นทำไปเพราะว่าแค้น แต่ว่าก็ไม่ควรทำถึงขนาดนี้ อดัมถึงกับตกใจ เมื่อมีมือใหญ่มาปิดปากของเขา เขารู้เลยทันทีว่าเป็นใคร มาทำไม เริ่มฉลาดแล้วนี่ ก็มาหาความสุขไง หมายความว่ายังไง มานี่ โอ๊ย เจ็บนะ ร้องเหรอ ร้องไปเลย คนจะได้รู้กันว่าฉันมาที่นี่ อยากให้ฉันถูกจับ อยากทำอะไรก็เชิญ แต่ก่อนที่ฉันจะถูกจับแล้วก็ เราก็มาพินาศด้วยกัน ปล่อยนะปล่อย จากคนที่เคยรักกันมากๆ ตอนนี้กลายเป็นแค้นซะแล้ว ชาวีให้ความแค้นอยู่เหนือความรัก เขาอุ้มอดัมไปที่เตียง โดยที่ไม่สนใจเลยว่า ที่เรือนนั่นมีคนมากมายเพียงใด เรือนพยาบาลมีทั้งโอมาน ดีม โทน ถึงแม้เขาจะถูกจับ เขาก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นอกจากชำระความแค้นกับอดัมซะก่อน อดัมกำลังถูกเขาลวนลามและซุกไซ เสื้อผ้าถูกดึงทึงออกจนหมด เขามองอดัมด้วยท่าทางหืดกระหาย จากนั้นเขาก็ไม่ปล่อยโอกาส ให้อดัมได้ดิ้นรนอีก อดัมพยายามกั้นเสียงร้องออกมา เขาก็ไม่อยากให้ชาวีถูกจับ แล้วก็ไม่อยากให้ชาวีทำอย่างนี้กับเขาอีก แต่มันจะทำยังไงเพื่อช่วยเหลือตัวเองได้ ไม่มีทางเลยจริงๆ หลังจากเสร็จภารกิจ ชาวีสวมใส่เสื้อผ้าอย่างเย็นชาที่สุด ไม่หันมามอง ไม่พูดคุยอะไรเลยสักคำ ร่างกายของอดัมนั้นเป็นแค่เครื่องบำเรอความสุขสมทางด้านภายนอกของชาวีเท่านั้น เขาไปแล้ว ไปแล้วจริงๆ ไม่มีคำปลอบโยน ไม่มีคำขอโทษ ไม่มีคำอธิบาย หรือว่าต่อว่าอะไรทั้งนั้น เขาควรพูดอะไรสักอย่างหนึ่ง นี่เขามาเพียงแค่แก้แค้นอย่างเดียวเหรอ เขาจะแค้นอะไรนักหนา ความจริงเขาก็มีส่วนผิดเหมือนกัน ที่เขาหนีออกมาเขาก็มีเหตุผล ชาวีไม่เข้าใจอะไรบ้างเลย อาดัมเองตอนนี้อยู่ในความเศร้าและทุกข์ใจมากจริงๆ แต่ยังคงเก็บมันไว้ เจ้านายไปมาอีกแล้วเหรอครับ แกจะยุ่งอะไร ฉันจะไปหาความสุข แต่ถ้าพลาดเจ้านายจะถูกจับนะครับ ไอชิด แกอย่ามายุ่งกับเรื่องของฉัน แต่ถ้าปู่รู้เข้า ถ้าปู่รู้ ก็แสดงว่าเป็นแกนั่นแหละที่บอก อย่าไปอีกเลยนะครับ ถ้ายังไง ก็เรียกชีต้าหรือไม่คารินดาก็ได้ ไม่ ฉันต้องการเพียงอดัมคนเดียวเท่านั้น แกอย่าได้คิดมาห้ามฉัน ไม่อย่างนั้น แกนั่นแหละจะเดือดร้อนซะก่อน เจ้านาย ชาวีไม่ฟังใครแล้วตอนนี้ เขา เอาความแค้นทั้งหมดที่มีไปลงกับอดัม รวมถึง ยิ่งเขาเห็นบาลีอยู่กับอดัมด้วยกันตามลำพัง ต่อให้ไม่ตามลำพังก็เถอะ เขาเพิ่งตาสว่างทำความดีแทบตายแต่ที่ไหนได้ก็ถูกหลอกใช้ หมู่บ้านเกือบถูกทำลาย ถูกอดัมหักหลัง หนีกลับไป คราวนี้เขาจะชำระแค้นอดัมเป็นคนแรก และคนอื่นก็เป็นคนต่อๆไป เขาจะทำให้มันพังพินาศ และเขาก็ยังจะใช้อดัมเป็นเครื่องมือสังเวยความสุขของเขา ตลอดไปและตลอดไป ทางด้านอดัมตอนนี้ใบหน้าซูบซีด ทำให้ดีมรู้สึกสงสัยอดัมเป็นอะไรหรือเปล่า แค่นอนไม่หลับนะครับหมอดีมเป็นอะไรที่ไหนกันเล่า จริงเหรอ นายเนี่ยปากแข็งเหมือนเดิมเลยนะ ฉันอยู่กับนายมาตั้งนานไม่ใช่สิถึงจะไม่นานมากแต่ฉันก็พอรู้นะว่านายเปลี่ยนไป เปลี่ยนไปยังไงไม่มี ช่วงนี้ ผมขอไปนอนกับหมอดีมได้ไหมครับ ได้สิไม่ได้ โอมาน รีบบอกก่อนทันที เขาบังเอิญผ่านมาได้ยิน โถโถเจ้านาย ก็ผมอยากนอนกับหมอดีมบ้างนี่ เจ้านายใจคอจะไม่ให้ใครนอนกับหมอดีมจะเหมาดวงเดียวเลยเหรอ เป็นแค่แฟนนะครับ แต่นอนด้วยกันทุกคืนน่ะ ได้กอดมั่งไหมหรือว่าทำอย่างอื่นมั่งหรือเปล่า แกอย่ามาสู่รู้น่ะฉันน่ะทำต่อมีอะไรได้ตามใจที่ฉันต้องการนั่นแหละเข้าใจไหม ซุบซิบอะไรกัน เปล่าจ้ะดีม ไม่จริงเลยหมอดีมเมื่อกี้เจ้านายกระซิบบอกผมว่ายังไม่ทันได้บอก โอมานก็จับปากของอดัม ใช้มือใหญ่ๆปิดไว้และลากออกไปทันที ดีมแอบขำเล็กน้อยถึงแม้ท่าทางภายนอกของอดัมจะดูร่าเริง แต่มันดูขัดในตายังไงไม่รู้ นี่แก จะบอกดีมอย่างนั้นได้ยังไง มีหวังดีมโกรธฉันตาย อะแสดงว่ามันไม่จริงใช่ไหมเจ้านาย แกอย่ามาโซรู้อีกอย่างนึงอ่ะแกก็ไปนอนกับไอ้โทนู่น อย่ามานอนกับหมอดีม ฉันขอละ ไอ้ลูกน้องสุดที่รัก ที่อย่างเงี้ยลูกน้องสุดที่รักเลยนะครับ ก็เห็นความสำคัญผมบ้างไหมเนี่ย ก็เห็นฉันเห็นอยู่ตลอดนั่นแหละ แกอยากได้อะไรบอกมา จริงเหรอครับ ถ้าอย่างนั้นผมขอไปนอนบ้านเจ้านายได้ไหม ในเมื่อเจ้านายอ่ะมาอยู่ที่นี่เป็นการถาวร และห้องของหมอดีมก็เป็นห้องของเจ้านายผมก็อยากไปนอนบ้านหลังใหญ่ๆมั่งนะครับ อดัมคิดว่าการไปอยู่บ้านของโอมานน่าจะปลอดภัย ปลอดภัยมากกว่าที่เรือนพยาบาลนี้ ถึงที่นี่ก็คนเยอะ แต่อยู่เป็นสัดเป็นส่วน เฮ้ย หวังว่าสิ่งที่เขากำลังคิด และสิ่งที่เขากำลังทำมันจะถูกนะ ชาวีคงตามและคาดไม่ถึงว่าเขาจะอยู่ที่บ้านของโอมาน ตามใจแก จะไปก็ไป ขอบคุณมากครับ แล้วผมขอนอนห้องเจ้านายด้วย ไม่ได้เว้ย ห้ามนอนห้องฉันเด็ดขาด โธ่ผมก็ล้อเล่นนะครับ ใครจะไปนอนกัน อดัมดีใจมากเมื่อโอมานอนุญาต คิดว่าการอยู่บ้านของโอมานน่าจะปลอดภัย แต่มันไม่ใช่เลย ชาวีกลับลอบเข้าไปหาเขา แถมยังเดินเข้าไปในบ้านอย่างสบายใจเฉิบ เข้ามาได้ยังไงเนี่ย ทำไมฉันจะเข้ามาไม่ได้ล่ะ อ้อ แล้วไม่ต้องเสียงดัง หรือจะร้องให้ใครช่วย ไอ้พวกข้างนอกนั่นมันหลับกันสบายไปหมดแล้ว อะไรนะ นี่นายทำอะไรพวกเขา ก็แค่หลับเฉยๆนะ เพราะฉันไม่มียาต่างหากล่ะ ยาพิษพวกนั้นน่ะมันถูกทำลายไปหมดแล้ว ถ้ามีแล้วก็มันก็ไม่แน่ ทำไมนายถึงทำได้ถึงขนาดนี้ นายต้องการอะไรอีก ก็เหมือนเดิม อย่างที่เคยทำนั่นแหละ อย่าคิดนะว่ามาหลบอยู่ที่นี่แล้วฉันจะไม่รู้ บ้านของไอโอมานอย่างนั้นเหรอ คิดว่าที่นี่เป็นเกาะ คุ้มครองได้อย่างนั้นเหรอ นายจะลงโทษฉันไปถึงไหนกัน นายเคยบอกว่ารักฉัน แต่ทำไมตอนนี้ถึงทำอะไรได้ถึงขนาดนี้ ทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันมีสิทธิ์ทุกอย่าง มานี่เลย อดัมกำลังจะถูกชาวีปล้ำอีก แต่ตอนนี้ อดัมอ่อนล้าอ่อนแรงเหลือเกิน บอบช้ำทางด้านจิตใจ รักเขาแต่ไม่อยากให้เขาทำอย่างนี้ อดัมเองถึงกับหมดสติไป ในขณะที่เขากำลังลวนลาม อดัม อดัม เขาอุ้มอดัมพร้อมกับปฐมพยาบาลทันที อดัมฟื้นขึ้นมา น้ำตาไหลริน นี่อาจเป็นครั้งแรกที่เขาเห็นน้ำตาจริงๆของอดัม การที่นอนกับฉันเนี่ย มันทำให้เสียใจขนาดนี้เลยเหรอ มันไม่ได้เป็นอย่างที่นายคิดหรอก นายจะเอาทุกอย่างมาลงที่ฉัน ก็เชิญ ฉันพร้อมรับโทษแล้ว รับโทษเหรอ แทนใครกันล่ะ ก็แทนทุกคนนั่นแหละ อดัมรู้ว่าน้ำตาช่วยอะไรไม่ได้ พอชาวีจะลุกขึ้น อดัมก็กอดเขา ทำอะไร ปล่อย ฉันไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์เหรอ ฉันยอมนายแล้วไง นายอย่าไปเลยนะ นายจะทำอะไรก็ฉันก็เชิญ <laughs> ใจง่าย อะไรนะ ก็ฉันว่าใจง่ายไง ฉันบอกว่าไม่มีอารมณ์ แต่ใจง่ายก็ยังเสนอสนอง ขอโทษดีนะ พอดีนี่ ฉันหมดอารมณ์แล้วอะ ชาวีไปง่ายๆและดื้อๆอย่างนั้น อดัมตั้งใจจะยอมเขาจริงๆ เพราะว่าตีหน้าเศร้าเอาชนะชาวีไม่ได้ ดื้อดึงเอาชนะชาวีไม่ได้เช่นกัน ฉะนั้นต้องเป็นลูกอ้อนเท่านั้น แต่ยังไม่ทันได้อ้อนเลย อยู่ๆหมอนั่นก็ไปซะแล้ว บ้า คนอย่างอดัมจะเศร้าได้ไม่นาน จะทุกข์ใจได้ไม่นาน จะทำให้ตัวเองเจ็บปวดไปทำไม ไว้เจอกันคราวหน้า ชาวีก็ชาวีเถอะ คราวนี้ได้รู้ที่จริงๆของอดัมมั่ง อดัมรอจนกว่าชาวีจะมาพบเขาอีกครั้ง